สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ ค่ะไม่ใช่ข่าวดีที่ควรจะประกาศอะไรกันสักเท่าไหร่ก็ แสดงความเสียใจแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับป้าท้ายบ้านแต่ดิฉันอยากชี้ให้เห็นว่า มันเป็นจริงอย่างที่พูดไหมไอ้อาการเปลี้ยบุญค่ะ
ป้าท้ายบ้านไม่ได้ไปนะครับ ป้าท้ายบ้านไม่ได้ไปนะครับต้องบอกเลยป้าท้ายบ้านก็อยากจะไปอยู่ นะครับ เนาะก็ผมไม่รู้ว่าจะพูดได้ดีหรือเปล่าทำไมป้าท้ายบ้านไม่ไปนะครับ เอ่อป้าท้ายบ้านต้องกลับไปอยู่กับสามีนะครับระยะหนึ่งนะครับ เอ่อลูกก็อยากให้กลับไปเร็วๆ นะครับสามีไม่สบายต้องบอกตรงๆเลยนะครับ นะ ก็คงจะต้องกลับ ไปผมเองผมก็คุยว่าเอาไปตรงนี้ก่อนไหมแต่ว่าคนมันไม่สบายครับจิตใจมันไม่ดีนะครับลูก ก็อยากให้กลับไป ด่วนๆนะครับถ้าไม่แน่หรอกอาจจะเย็นนี้พรุ่งนี้ป้าไทยบ้านอาจจะกลับกรุงเทพ นะครับ ไปอยู่กับสามีนะครับก็ จริงๆป้าไทยบ้านก็บอกจะขึ้นรถไปกับผมนี่แหละนะครับคุยกันนะครับมีปุ๊กับป้าไทยบ้านจะไป เป็นเพื่อนผม นะครับ แต่ผมเองอะนะครับร่างกายสุขภาพดีนะครับไม่เป็นไรหรอกนะครับไม่ค่อยง่วงเหมือนเมื่อก่อนแล้วตั้งแต่ผมทานงาดำมานะครับ โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอก <laughs> ไม่จับนะครับอยู่ในเขตไทยนะครับมีพรรคพวกมีตำรวจตชดมีพรรคพวกอยู่พอสมควรนะครับเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ตอนแรกจริงๆผมผมเกือบไป นะครับก็มีนะครับเขาให้ผมไปทำตลาดที่สะพานสองสะพานไทยพม่าแห่งที่สองนะครับ อยู่ในเขตปกครองของกะเหรี่ยงเนาะนะครับจริงๆผมเอง ผมปฏิเสธไปนะครับก็มีเขาจะให้ผมไปดูแลนะครับเรื่องตลาด ก็เลยไม่ไปนะครับ นะครับผมกลับไปดูแลนะแฟนสักพักผมไม่รู้ป้าไทยบ้านพูดหรือยังครับ นะ อยู่ที่ไหนคุณสุวรรณา อยู่ที่นี่ถึงสิ้นเดือนหรือกลับไปอยู่ที่โน่นถึงสิ้นเดือน นะครับ ป้าไทยบ้านจะกลับไปอยู่กับแฟน นานพอสมควรนะครับแต่เราก็ต้องให้กำลังใจป้าไทยบ้านนะครับ ไปดูไปทำอะไรกทมนะครับไม่ใช่สิ้นเดือนหรอกครับอาจจะมากเดือนสองเดือนสามเดือนก็ได้ นะครับ
ค่ะคนอาจจะงงนิดหนึ่งว่ายายท้ายบ้านเนี่ยยังอยู่กับสามีดีหรือหรืออะไรยังไงเพราะว่าเห็นที่แกมาอยู่คือมาเกาะนานๆแทบจะไม่ไปไหนอะไรกับเขาเลยเนี่ย ก็ตอนแรกคิดว่าแกเป็นแม่ฮ้างนะคะอาจจะแยกทางเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรยังไงไม่ใช่ค่ะ ท้ายบ้านมีสามีเป็นตัวเป็นตนแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันดีที่ชื่อตาอ่อนแล้วก็เป็น ผู้ชายที่ดูยังแข็งแรงอะไรอยู่นะคะ ล่าสุดเราก็เห็นว่าตาอ่อนเนี่ยมาอยู่ด้วยที่ดงดอกอยู่พักหนึ่งมาช่วยงานที่สำคัญก็คือมาช่วยทำครัวให้กับท้ายบ้านทั้งด้านต่อท้ายห้องพักที่อยู่ แล้วก็กลับไปนะคะ วันนี้มีการพูดกันถึงว่าเขามีการจะเตรียมเขาเรียกรายบริจาคผ้าห่มกันอีกแล้วนะคะตอนนี้ก็คือจากวันเด็กแล้วก็ตอนที่ทำบุญกันรัวๆทำบุญกันรัวๆก็จะไปบริจาคผ้าห่มที่แม่สอด มีการติดต่อเตรียมการว่าจะไปพักพิษณุโลกแล้วก็จะไปแม่สอดจะไปตรงนู้นตรงนี้ มีการเตรียมพร้อมอะไรกันเรียบร้อยมันทำให้ดิฉันนึกถึงตอนสมัยเราเป็นเด็กนักศึกษาเวลาที่เราจะไปบริจาคผ้าห่มผ้าห่ม เราไม่ต้องเดือดร้อนใครค่ะเราก็เหมารถ สองแถวเอารถคณะขึ้นไปกัน แล้วก็เอาไปบริจาคกันเรียบๆง่ายๆแต่อันนี้ก็คือมีการ เอ่อไอ้ไอ้ที่ไปเนี่ยมั่นใจเลยว่าไม่มีสักแดงหนึ่งที่เป็นเงินของไอ้โพอีเถอะแต่เป็นเงินของ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีที่จ่ายค่าเดินทางจ่ายค่ารีสอร์ทไปไปพักที่พิษณุโลกใครจ่ายคะถ้าไม่ใช่แม่นกน้อยจริงไหม ทุกอย่างก็จะมีคนลงทุนให้เพื่อจะให้คนพวกนี้ได้ไปประกาศบุญทำบุญผ้าห่มผ้าห่ม ก็เรียรายขอจาก เอฟ ซี ซื้อเหมือนงานวันเด็กไม่ได้ควักสักกระแดงเดียวแถมยังมีของเหลือแถมมีอะไรที่เหลือติดไม้ติดมือมาอีกด้วย รีบเปิดรับบริจาคเพื่อที่จะสร้างห้องน้ำแต่ห้องน้ำยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย แต่รับเงินไปน่าจะเป็นแสนแล้วแหละ รวมๆเนี่ยนะคะทีนี้อย่างนี้ก็มีคนถามขึ้นมาว่าแล้วป้าไทยบ้านจะได้ไปไหมเพราะไทยบ้านขึ้นไลฟ์ทำนองเหมือนกับว่าจะต้องกลับไปอยู่ดูแลสามีสักระยะหนึ่งเดือนสองเดือนอาจจะนานหน่อยคือสองสามเดือนว่างั้นเถอะ ก็ นายคนนี้ก็เลยพูดขึ้นมาในอนุวัฒน์ก็เลยพูดขึ้นมาว่าเนี่ยพูดได้ไหมก็พูดเรื่องหรือยังแล้วก็เลยบอกว่าท้ายบ้านคงไม่ได้ไปที่ดิฉันตลกมากก็คือว่า พอท้ายบ้านเขาบอกว่าเขาจะต้องกลับไปดูแลสามีที่ป่วยทางบ้านก็อยากให้รีบกลับไป ยังมีความพยายามว่าเอ้ยไปเที่ยวแม่สอดกันก่อนไหม ไปแจกผ้าห่มกันก่อนไหมแล้วค่อยไปเฮ้ยผัวเขาไม่สบายนะพวกคุณนึกแต่จะเอาหารค่าน้ำมันเท่านั้นเหรอ คนที่ขึ้นรถตู้ไปหารค่าน้ำมันนะคะไม่ได้ไปฟรีนะ ยูทูบเบอร์ที่ไปตั้งคงตั้งคลิปอะไรได้ต้องช่วยหารค่าน้ำมันหารค่าอยู่ค่ากินค่านู่นค่านี่ ยังจะลากเข้าไปหารค่าน้ำมันจนได้ อยากจะแทนที่คิดว่าเฮ้ย แม่ที่บ้านถ้ารีบไปเถอะเออผัวไม่สบายรีบไม่เลยค่ะทุกคนพยายามจะรั้งให้อยู่เป็นขี้ข้าอยู่ในนาให้นานที่สุด มันเป็นอะไรที่ดิฉันตลกมากจำได้ไหมคะว่าตอนช่วงปีใหม่ท้ายบ้านเนี่ยอยากจะไปฉลองกับครอบครัวขอติดรถอนุวัฒน์ไปอนุวัฒน์ไม่ให้ไป อนุวัฒน์อ้างว่าไม่สะดวก ดูน้ำใจของคนพวกนี้นะคะ ตัวเองกลับไปฉลองปีใหม่กับลูกกับหลานมีความสุขอุ้ยหลานติดตาอย่างนู้นอย่างนี้แล้วท้ายบ้านเขาก็มีหลานมีลูก คุณไม่เอาเข้าไปเพราะถ้าเอาเข้าไปเดี๋ยวกลัวว่าคนที่อยู่ในนาจะอยู่กันไม่กี่คน ไม่มีคนร่วมฉลองปีใหม่ด้วย ไม่มีคนช่วยสวดมนต์ ข้ามปี แต่สิ่งที่ฉันอยากจะให้เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่ยายอุ่นล้มป่วยลง คือเริ่มตั้งแต่ แม่นกนาแกเราก็เริ่มมองถึงเรื่องเปลี้ยบุญ ผัวของราตรีก็ เปลี้ยบุญไป คนที่เปลี้ยแล้วหนักมากก็คือช่างแม่ง ถึงขั้นหมดลมหายใจจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีใครทำบุญให้ช่างแม่งคนในนายังไม่มีใครทำบุญให้ช่างแม่ง แล้วก็เลยพากันเปลี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนที่สร้างหอพระก็เปลี้ยบุญไป เงินทองต้องเก็บไว้รักษาตัวเองไม่สามารถจะทำหอพระให้เสร็จได้ จากนั้นใคร ก็มียายอุ่น ก็เปลี้ยบุญไป คนที่ซื้อที่ในนาที่หนึ่งผัวก็เปรี้ยบุญไป ต้องบอกขายที่ในนาเพราะว่าจะพาผัวกลับประเทศญี่ปุ่นหรือเกาหลีดิฉันไม่แน่ใจ แต่อยู่ต่างประเทศโซนเอเชียนี่แหละ นี่ก็เปรี้ยบุญไปอีกรายหนึ่ง วันนี้สามีของไทยบ้าน แต่อุ่นดูเป็นคนแข็งแรงดูเป็นคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอเขาเป็นช่างเขาทำนู่นเขาทำนี่ ไม่รู้ว่าไปเปรี้ยบุญอีท่าไหนในส่วนเรื่องของสุขภาพของตาอุ่นดิฉันเป็นกำลังใจ ให้ ตาอุ่นให้ครอบครัวให้ไทยบ้านไปดูแลกันซะค่ะ แต่ในส่วนเรื่องเปรี้ยบุญดิฉันตั้งคำถามนี่มันใช่อาการเปรี้ยบุญหรือไม่ หลายคนที่รีบออกไปและรีบขอขมาน้องชมพู่เพราะกลัวเปรี้ยบุญ อย่างหนึ่งกับเมเดพอออกไปปุ๊บ เขามีความสุขกับครอบครัวเขาขอขมาน้องชมพู่อะไรเสร็จเขามีความสุขกับครอบครัวเขาวันเด็กลูกๆก็ได้ขวัญถุง จากแม่แม่ เอฟ ซี ได้เงินทุนการศึกษา ในขณะที่ในนาดงดอกวันเด็ก เอาแต่อวดว่าจัดงานใหญ่ปลื้มกันและโดยที่ไม่รู้ว่าเด็กลูกของจำเลยสองผัวเมียจริงๆมีใครสนใจมีใครให้อะไรบ้างไหมหรือให้และแอบไม่บอก เมื่อคืนนี้อีเถิกขึ้นไลฟ์นะคะแล้วก็พูดว่าลืมวันนี้เกิดงานวันนี้เกิดจะ perfect แล้วเชียวแต่ลืมเอาสร้อย ที่แม่ เอฟ ซี คนหนึ่งให้มาให้มาแจกเด็กไม่ได้เอามาแจก สร้อยนี้ไม่ได้เพิ่งให้มาสำหรับปีนี้นะคะให้มาแจกตั้งแต่ปีที่แล้วอีเถิกไม่แจกเก็บงำเอาไว้มาปีนี้เขาเน้นให้แจก เหมือนกับเขามากระตุ้นเออสร้อยฉันแจกหรือยัง อีนี่ก็บอกว่าจะแจกจะแจกเอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้แจก มีการเก็บไว้รอบหน้าคุณคิดถึงอะไรคะ คิดอย่างดิฉันไหมไอ้พวกพัดลมที่ เอฟ ซี ซื้อมาให้ให้เอาไปบริจาคเนี่ยตอนช่วงโควิดช่วงอะไรตอนนั้นน่ะ ก็เก็บเอาไว้ไม่ได้ไปบริจาคที่ไหน จนต้องมีการทวงกัน เตียงนอน สนามของโรงพยาบาลที่ให้เอาไปแจกก็ไม่เอาไปแจก จนในที่สุดต้องทวงจนต้องเอาไปแจกโรงพยาบาลสกลนครเอาไปแจกตรงนั้นตรงนี้ แต่ถ้าไม่ทวงก็คงไม่แจกไอ้สร้อยนี่ก็เหมือนกันค่ะ นี่แค่ที่เรารู้นะคะ จะมีของขวัญของฝากของแจกเอามาเล่นจับรางวัลเล่นอะไรอีกกี่ชิ้นที่ ไม่ได้เอาไปแจกแล้วก็อุบเอาไว้เองยังมีอีกกี่ชิ้นเพราะอย่างนี้เนี่ยแหละค่ะไอ้คนที่ไปทำบุญกับคนพวกนี้เลยเกิดอาการเปรี้ยบุญเพราะคนพวกนี้ใจบาป ไม่ได้มีความบริสุทธิ์ใจในการจะทำอะไรหวังชื่อเสียงหวังผลหวังได้บุญมาเสริมแต่งหวังว่าคดีจะชนะเพราะทำบุญรัวๆ คุณดูนะคะว่า บ่าวนุเนี่ยถ้าบ่าวนุไม่ถูกลากให้มาบวช เพื่อเสริมกุศลให้ไอจิตหงุดหงู ได้บวชที่บ้านทุกเช้าเขาจะต้องเดินบาตร ผ่านหน้าบ้านใคร ปู่กับย่าของเขาค่ะ จะเดินบาตรผ่านหน้าบ้านปู่กับย่าให้ปู่กับย่าได้มาใส่บาตรแม่ก็มารอใส่บาตรพ่อแม่ได้มารอใส่บาตรลูกชายเป็นกุศลอันสูงยิ่ง แต่ปรากฏว่าถูกลากมาบวชที่นี่ คนที่ได้ไปทำกุศลไอ้พวกอีเถอะก็ไม่เคยไปใส่บาตรนะ แต่ก็จะมีชิดกับพวกสวไปทำคอนเทนต์กัน ไปใส่บาตรทำคอนเทนต์กัน วันนี้เห็น นางสามาด้วยแต่คุณลองคิดดูว่าถ้าเขาบวชที่บ้านวัดที่บ้าน เช้าเดินบาตรหน้าบ้านปู่กับย่าทุกวัน ให้ได้ปู่กับย่าได้ทำกุศลกับหลานใส่บาตรให้ พระหลานเนี่ย มันดีกว่าไหม อันนี้แหละค่ะอาการเปรี้ยบุญมันถึงเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้ถึงท้ายบ้านแล้ว เมื่อไหร่จะถึงนางย่าอาชิ เมื่อไหร่ จะเปี้ยบุญแบบไหน ลูกชายโอเวอร์โดสหรือเปล่าระวังนะคะ